ก็ ถ้าเอาในมุม ในมุมผมนะครับทุกคนผมมองว่า เอกีติเก้โคตรไม่ตอบโจทย์กับแมนยูไนเต็ดเลย ผมจะพูดมาตลอดว่าแม่งคือแบบคือแมนยูต้องการกองหน้าที่ปึ้งแล้วยิงแล้วจบได้เลย อารมณ์ที่แบบศูนย์หน้าเบอร์เก้าที่เป็นเบอร์เก้าจริงๆอ่ะ เพราะเอกิติเก้อ่ะมันเป็นสายพาบอลเข้าไป ลงมาล้วงบอลซึ่งแม่งคือเซิร์กซีเว้ย นั่นคือสไตล์เซิร์กซีที่มีความเร็วมากกว่าและตอนนั้นนะผมผมไลฟ์ไปผมเอาสามนักเตะมารวมกันเว้ยมีแจ็คสัน
อืม
เลียมดีแลบ แล้วก็เอกิติเก้เนี่ยมาเอาข้อมูลมากางเลยว่าแม่งพลาดกี่ครั้ง เอกิติเก้แม่งพลาดไปยี่สิบห้าครั้งอ่ะจังหวะที่แบบว่าควรจะเป็นประตูอ่ะเลียมดีแลบแม่งพลาดประมาณแบบสิบสองครั้งอ่ะซึ่งน้อยมากคือ
โคตรเปลือง
คือต้องบอกว่าเป็นคนที่ใช้โอกาสเปลืองแต่ถามว่าโอกาสจะเก่งไหมมีไหมมันก็มีแต่แค่ผมมองว่า
บอกเลย อืม
แฟรงก์เฟิร์ตมันก็เกินไปมึงซื้อมาจากปารีสอ่ะมึงซื้อขาดมาสิบเจ็ดล้านอ่ะมึงจะขายร้อยล้านผมให้เต็มที่ไม่เกินห้าสิบ ยูโรนะยูโรนะไม่ใช่ปอนด์นะ ผมให้เต็มที่ไม่เกินผมว่าร้อยล้านแม่งเป็นไปไม่ได้ และผมว่าแมนยูก็ไม่ได้คลั่งขนาดนั้นที่จะคว้าเอกิติเกซึ่งตอนเนี้ย ที่จากบิลรายงานล่าสุดคือทุกทีมแม่งแม่งไม่เอาแล้วอ่ะเหลือที่แมนยูอ่ะถ้าจะเอาก็คือได้แต่คุณก็ต้องจ่าย เกี่ยวกับดีลเนี้ยจริงๆอ่ะผมตามเอกิติเก้เนี่ยมาตั้งแต่สมัยที่แม่งอยู่กับแลนซ์ตอนนั้นนะคือมีข่าวมานิวคาสเซิลไง ซึ่งตอนแรกผมทำข่าวนิวคาสเซิลอยู่ผมรู้สึกว่าเอ้ย แม่งย้ายปะวะก็ลองไปดูเชี่ยมึงอองลีอ่ะมึงคืออองลีอ่ะอองลีเวอร์ชันที่ยังไม่เก่งอ่ะอองลีเวอร์ชันตอนอยู่ยูเว่พี่ต้อง แม่งคือเวอร์ชันนั้นอ่ะที่ยัง
นึกออกๆ
เอออารมณ์ประมาณนั้นอ่ะแต่ผมว่า ถ้าจะเอาเอกิติเก้นะ ผมไปเอามาเตต้าดีกว่า ผมมองแบบนั้นนะ
จบเลยไงก็ที่บอกไม่ต้อง
อืม
ไม่ ไม่ต้องปรับตัวแล้ว
ใช่
มาถึงการันตี อะ พี่ว่าเอาอย่างมาเตต้า
เผลอๆแม่งเป็นพี่เลี้ยงชิโดด้วยนะพี่ มาเตต้า
ไม่ต้องหวังสูงนะ พี่ว่าพี่ขอ สมมุติมาเตต้ามาขอ สิบห้า ลูกในลีกพอ คือแม่งก็แซงทั้ง ทั้งฮอยลุน ทั้งเซิร์กเซ่แล้วนะ ถูกไหม?
แล้วคือตัวข้างเราจัดด้วย
อืม
double ten อะสมมตินะ มันเป็นคุนย่ากับเอบูโมอะ
คุณย่า เบอร์โม่ได้มา
เผลอๆหน้ามันต้องเล่นในเล่นต้องหน้าหน้ามันต้องเล่นในสไตล์แบบเก็บ
มีอามัดอีก
ป้ายแปะเล่นต่อเหมือนอารมณ์แบบ เป็นศูนย์ศูนย์กลางในการเชื่อมให้เพื่อนอ่ะ ให้ตัวข้างเข้าทำอ่ะ
คือ
จริงๆมันมี
คือ
อืม
วิธีเล่นอย่างนี้อยู่นะ
ถ้ามอง ถ้ามองภาษาฟุตบอลน่ะ มึงต้องเช็กอิน เช็กเอาต์ เช็กอิน เช็กเอาต์เป็น คือเช็กอิน คือมึงเข้ามาเล่นกับเพื่อน แล้วมึงเอาต์ไปรับบอลจังหวะที่เพื่อนเบิ้ลให้แล้วยิงได้เลยอะ ซึ่งอะณตอนเนี้ย
อืม
ฮอยลุนที่เราคุยมาตลอดทั้งฤดูกาลนะ
ไม่ได้
บอลไหลไปตรงตีนเลย
โอ้โหแม่งทำห่า
มึงยังเอาไม่อยู่เลย ถูกไหม
อืม
ไหลแบบตรงตีนเลย
ไอ
ไม่ได้แบบซ้ายขวานะ
ไอ เชี่ยฮอยลุนแม่ง
มันมันเป็นปัญหาชัดเจนอะ อ้าว อย่าง อย่างพอเซิร์กเซ่ลงมารับบอลปุ๊บ หน้าโล่งไม่มีตัวสอด เป็นไงไม่มีใครไปยิงอีก
อืม
ปัญหามันให้แก้เยอะ อืม
อืมเอาจริงแม่งแม่งคือปัญหาที่ ที่ที่ผมว่าถ้าเอาเอกิติเก้มาแม่งคือปัญหาเดิมที่คุณไปเอาฮอยลุนมาแล้วแม่งไม่จบอ่ะแล้วแม่งก็จะแบบวนลูปเดิมคือ แม่งเหมือนอารมณ์แบบคุณจะไปขับรถแบบเข้าป่าวิบากแต่มึงไปซื้อรถไฟฟ้ามารถไฟฟ้าที่แบบว่าวิ่งวิ่งอยู่แบบเกิดมึงติดนู่นนี่นั่นมาแบบรถมึงจะพังอ่ะหรือเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ คือผมเลยรู้สึกว่า แม่งการเอาเอกิติเก้มาแม่งโคตรไม่ตอบโจทย์แล้วราคาแบบ มันสูงอ่ะ แล้วผมว่านะมันเราเอาราคานี้ไปเล่นแร่แปรธาตุได้ไปหาดีลอื่นได้ คือ
อืม
อย่างที่ผมบอกว่า
อ่ะคุณเบน
ผมเอามาเตต้าดีกว่า เอามาเตต้าดีกว่า
เออทำไมมันไม่ ทำไมมันยังไม่มีข่าวกับมาเตต้าวะนี่ผมรออยู่นะ
ไม่พี่มองอย่างนี้อาร์มพี่ว่ามาเตต้ามันย้ายแน่ๆ
ผมรออยู่
แต่ขึ้นอยู่กับย้ายไปไหน เพราะว่าสัญญามันเหลือปีเดียวไงมันนี่หนึ่งบวกหนึ่ง มันคือปีเดียว
นี่มันมีข่าวอยู่นี่แล้วแบบคุยสัญญากับพาเลซแต่ข่าวมาตั้งแต่ต้นเดือนแล้วยังไม่คืบหน้าเลย
อันเนี้ย เพราะว่า ไอ้พาเลสอะไอ้จอห์นเท็กสเตอร์มันต้องขายหุ้นไงเพราะว่าโอกาสที่พาเลสมันจะไม่ได้ไปเตะมันก็สูงอยู่แล้วถูกป่ะเพราะว่ามันเจ้าของเดียวกับลียงเพราะมันปล่อยหุ้นไม่ทันทีเนี้ยมันก็อาจจะต้องแบบขายหุ้นแล้วมีการขายนักเตะอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้คือตอนเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะต่อหรือไม่ต่อแต่ด้วยวัยอ่ะมาเตต้า มันยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอ่ะถ้ามันจะย้ายอ่ะมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยผมเป็นแฟนแมนยูอ่ะ ผมแม่งแบบ
อืม
เฮ้ยกูขอเล่นสักครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนเอาคุณย้อนกลับไปครับ
มันเด็กลิเวอร์พูลไม่ใช่เหรอวะพี่
โอเดนอิกาโลอ่ะ
หรือข่าวลือวะ
ที่แม่งย้ายมาแมนยูเพราะว่าเพราะว่าแม่งแบบ
อยากเล่นให้แมนยูไง
เออแค่นั้นเองตอนอิกาโลมาอย่างเงี้ยแม่งแค่อยากเล่นให้กับแมนยูใช่ครับคือผมเข้าใจว่ามีข่าวจะต่อสัญญากับพาเลสแต่ผมเชื่อว่าถ้าแมนยูแม่งยื่นจริงๆอ่ะแม่งก็เอา
พี่ว่ามันต่อเพื่อดึงราคา
แต่คือแมนยูมันไม่ใช่ตัวเลือกที่แบบว่าเอ้ยกูอยากได้มึงอ่ะไม่ใช่มึงแบบเป็นเป็นตัวเลือกรองๆอ่ะเหมือนกับมีแบบเด็กในสต็อกเยอะอ่ะแล้วแบบเอ้ยมึงมึงไว้ก่อนมึงไว้ก่อนมึงไว้ก่อนอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้นอารมณ์ประมาณนั้น
ต่อเพื่อดึงราคาเฉยๆ อืม ใช่ ๆ
นะฮะแต่ว่าแมนยูไนเต็ดก็อยู่ในสถานการณ์ที่ ที่มันจะเลือกใครก็ลำบาก อย่างไอโยเคเลสเนี่ยผมรำคาญมากเลยรู้ป่ะคือจะเป็นด้วยตัวเอเย่นของเขาหรือยังไงก็แล้วแต่แต่คือแบบเอ้ยจะไปนอนแล้วไม่เอาแมนยูละเอาไปนอนดีกว่านอนไม่เอากลับมาแมนยูละ ก็เข้าใจ
คือ อืม ถึงบอกว่าไม่รู้ว่าตกลงกันที่พูดมาใครพูด แต่ว่าอะ ถ้าสายไปอิน อินเข้าข้างเนี่ยก็บอกว่าเอเจนต์ แต่ถ้าสาย hardcore ก็บอกว่าแม่งพูดเอง ใช่ไหมล่ะ มันก็เป็นแนวนั้นอีกอะ